สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่เกม Sword Art Online วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำ quest รายวันเลยครับว่าเราทำกันยังไง ทำแบบไหน แล้วก็ทำอย่างไรบ้าง งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยครับว่า quest รายวันของเรานั้นมีอะไรบ้างเนี่ย อันดับที่หนึ่งนะครับคือการสตาร์ทเกมเข้ามาก็ถือว่าทำภารกิจแรกไปแล้วนะครับ อันดับที่ สอง คือการเคลียร์ Daily Dungeon นะครับ อันดับที่ สาม คือการเคลียร์ Dungeon Chaos Shadow นะครับ อันดับที่ สี่ คือการพูดคุยกับ Character Player นะครับ และอันดับสุดท้ายคือการเคลียร์ Rising Dungeon ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มลงรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับ Daily Dungeon นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่เมนูนะครับ แล้วตามด้วย List of Event นะครับ แล้วก็ตามด้วย Daily Dungeon ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ หรือจะเข้าผ่านทางห้องดำก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของทุกคนเลยนะครับ ส่วนตัวของผมนั้นกดวาร์ปมาเลยครับ เพื่อความสะดวกและความง่าย เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนนี้จะของเลือกที่เราจะเลือกว่าเราจะทำการฟาร์มอะไร ไม่ว่าจะเป็นคริสตัล เอส เอ็ม แอล หิน Awake อี เอ็กซ์ พี เงิน และของอัปเกรดอาวุธต่างๆ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาในดันแล้ว เราก็จะเจอกับ monster นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเข้ามาในส่วนของการฟาร์มคริสตัล เอส เอ็ม แอล เนาะ ก็จะเป็นน้องหมานะครับ หน้าตาก็ดูๆหน่อยนะครับ ถึงเวลาเราก็สับเขาได้เลย เพราะว่าน้องหมานะครับ เลือดค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ skill อะไรก็ตายนะครับ ก็สามารถเข้าไปฟาร์มได้เลย ต่อไปเป็นในส่วนของ Dungeon Chaos ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของ Daily Dungeon นะครับ เราสามารถเดินแล้วก็เข้าไปตีหรือ Quick Party ตรงส่วนนี้ผมจะทำการ Quick Party นะครับ เนื่องจากตัวละครเนี่ยไม่สามารถจะตีเองไหวนะ เราต้องเรียกเพื่อนเพื่อมาช่วยเรานะ หรือไม่เราก็ต้องคอยนะครับ เพื่อให้ใครมาช่วยเรานะ แล้วเมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการยืนเฉยๆให้เพื่อนเราหรือว่าคนที่เก่งกว่าเราตีได้เลยนะครับ รอจนกว่าจะจบดันนะ สำหรับดัน Chaos Shadow นะครับ จะเป็นดันที่เอาไว้ทำชุดตั้งแต่เลเวล เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดที่มีค่าสถานะมากกว่าชุด สาม ดาวตามชั้น ต่อมาจะเป็นส่วนของการพูดคุยกับ Character Player ซึ่งเราสามารถเข้าไปที่เมนู แล้วก็กดที่ Character Player แล้วก็เข้าไปคุยกับตัวละครที่เราต้องการจะคุยได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิริโตะ ยูจิโอ อลิส ซึนะ ซิลิก้า ซาจิ ก็เลือกตามชอบได้เลย ในส่วนนี้ผมจะเลือกเป็นคิริโตะนะครับ เพราะว่าใกล้มือดีเนาะ แล้วก็การพูดคุยนะครับ ก็จะเน้นไปที่หาคำว่า Collect Item เพื่อเราจะสุ่มหาหินที่เอาไว้ใช้ในการลบ skill mod และสุดท้ายเป็นในส่วนของ Rising Dungeon ในส่วนนี้ Dungeon จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแล้วแต่อาทิตย์ ซึ่งแต่ละอาทิตย์จะไม่เหมือนกันนะ ซึ่งขึ้นอยู่กับของตัวละครภายในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลาย ซิลิก้า เอกิล หรือยูกิ เมื่อเข้าไปในดันแล้วเราก็ต้องทำการตีมอนด้านในนะครับ ซึ่งแล้วแต่อีเวนต์เนาะ บางอีเวนต์ก็เข้าไปตีแค่ตัวเดียว แต่บางอีเวนต์ก็ต้องเข้าไปเคลียร์ด้านในให้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นมอนเยอะๆแบบนี้เลย แบบที่อยู่ในคลิปนี้เลย เราก็ต้องตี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 จนกว่าจะเสร็จ ก็ถือว่าจบ quest ซึ่งบางครั้งเนี่ยใน daily พวกเนี้ย ก็จะให้เพชรมาต่างหากด้วย อย่างที่อยู่ในคลิปนี้เป็นในส่วนของ เอ กิล ก็ลงได้วันละ ห้าสิบ เพชร ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำ quest รายวัน เรามาสรุปกันอีกนิดนึงสำหรับการทำ quest รายวัน เราจะได้อย่างน้อยวันละ ห้าสิบ เพชรนะครับ เมื่อเราทำครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ เราจะได้เพิ่ม หนึ่งร้อย เพชรนะครับในแต่ละสัปดาห์สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย